สวัสดีครับ ผมตีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สาม สิ่งสำคัญที่ช่างภาพมือใหม่ควรจะรู้นะครับ ซึ่ง สาม สิ่งเนี้ยก็ได้มาจากการที่ผมลองผิดลองถูกตั้งแต่คนที่ยังถ่ายไม่เป็นเลย จนตอนนี้ก็มีความรู้พื้นฐานที่แข็งแรง และพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ต่อนะครับ ซึ่งข้อแรกเนี่ยผมจากที่ผมลิสต์มาทั้งหมด สาม ข้อเนี่ย ข้อแรกเนี่ยสำคัญมาก แต่บางทีเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้ก่อน ก็คือเราต้องทำไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อแรกก็คือเราจะถ่ายอะไร ให้เราจะถ่ายอะไรเนี่ย มันจะเป็นคำถามที่คนที่ถ่ายรูปมานานแล้วอะ แล้วก็จะถามกับคนที่เพิ่งเริ่มถ่ายว่าคุณอยากจะถ่ายอะไร คุณชอบถ่ายอะไร ซึ่งผมบอกตามตรงเลย คนที่เพิ่งเริ่มใหม่ ไม่ต้องไปตอบคำถามอะไรเยอะแยะ ว่าเราจะถ่ายอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายอะไร ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาสำหรับหัวข้อนี้ก็คือถ่ายรูปให้ได้หลายๆแนวมากที่สุด ทั้งอาหารที่ไปกิน สถานที่ท่องเที่ยว อ่า สถานที่ท่องเที่ยว เอ่อ ถ่ายสตรีท ถ่ายสตรีทก็คือการถ่ายภาพที่เกิดขึ้นจริงตามท้องถนนที่ไม่ได้ถูกเซตฉากไว้อะไรยังไงอย่างนี้ เอ่อ ถ่ายสัตว์ เออ ถ่ายสัตว์นี่ก็ใช่ ถ่ายสัตว์นี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของการถ่ายภาพเหมือนกัน ถ่ายกีฬา ใช่ ถ้าเราไป ถ้าเราเคยไปดูกีฬาใช่ไหม การถ่ายภาพกีฬาก็เป็นอีกแขนงหนึ่งที่จะต้องใช้ฝีมือแล้วก็ถูกแบ่งแยกเป็นอีกหมวดได้เลย ซึ่ง ห้า อย่างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคำพูดที่ว่าเราจะถ่ายอะไรได้เลย ว่าเราเนี่ยอยากจะไปถ่ายสายไหน ส่วนตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่จะถ่ายสตรีท ใช่ เพราะว่าได้มีโอกาสออกไปเที่ยวในที่ต่างๆเยอะ แล้วก็ชอบที่จะจับภาพ เอ่อ สิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ได้เป็นคนเซตมันขึ้นมา อ่า ส่วนสำหรับข้อที่สองเนี่ยก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์เนี่ยสำคัญมากสำหรับช่างภาพมือใหม่ เพราะว่าทุกคนที่เริ่มต้นถ่ายภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ ไม่ใช่ถ่ายภาพไม่ได้ บางคนอาจจะใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพจนระดับโลกก็มี แต่ทุกคนล้วนต้องผ่านกล้องอะไรกล้องอันนึงมาซะก่อน ซึ่งส่วนตัวที่ผมแนะนำเนี่ย ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือใช้โทรศัพท์ที่ตัวเองมี ยังใช้ได้ คุณภาพก็ตามราคาของโทรศัพท์ แต่พอเราเริ่มขยับมาเริ่มจะจริงจังมากขึ้นเนี่ย เราก็ควรจะซื้อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เพื่อที่จะปรับตั้งค่าให้ภาพของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สามารถถ่ายได้หลายแบบ ซึ่งสิ่งหลักๆของอุปกรณ์เนี่ยผมจะพูดเลยแบบรวบรัดก็คือ เอ่อ เรามีกล้องหนึ่งตัว ใช่ เรามีเลนส์ เลนส์เนี่ยที่ทุกคนจะต้องซื้อเป็นร้อยเป็นพันเลนส์เนี่ย เพื่อที่จะได้คุณภาพของภาพ และได้มุมของเลนส์ที่หลากหลายมากขึ้น เช่น คุณต้องการที่จะถ่ายภาพธรรมชาติ คุณก็อาจจะต้องใช้เลนส์มุมกว้าง กว้างวิเศษ กว้างสุดยอดแบบระดับ สิบ มิลลิเมตร อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณถ่ายภาพบุคคล คุณก็อาจจะเอาแค่ ห้าสิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นสำหรับช่างภาพมือใหม่ที่มีงบประมาณพอสมควร เราควรที่จะทุ่มเงินส่วนใหญ่ไปกับเลนส์ให้ได้ครบตามระยะที่เราใช้ เลนส์กว้าง เลนส์กลาง เลนส์ซูม ถ้าได้สามอย่างเนี่ย เราจะหมดปัญหาในเรื่องของภาพที่เราจะได้ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราชอบภาพแบบไหน เพราะว่าเรามีเลนส์ครบทุกช่วง เราถ่ายได้ทุกแบบ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ย เรานำภาพไปทำอะไร ไอ้สิ่งเนี้ยเป็น เป็นสิ่งที่ได้จากการถ่ายเสร็จแล้วล่ะ หลายคนก็นำภาพไป ไปขายต่อ ใช่ ไปลงอินเทอร์เน็ต และส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นการลงอินเทอร์เน็ตสำหรับช่างภาพมือใหม่เนี่ย ก็เป็นการเริ่มที่ดี เพราะว่าเราได้นำผลงานของเราเนี่ยไปให้คนอื่นๆได้เห็น พอคนอื่นเขาได้เห็นเนี่ย เราก็ได้ เอ่อ ได้กำลังใจ ใช่ๆ ได้กำลังใจ ได้ชื่อเสียงบ้าง ถ้าภาพนั้นเกิดดีขึ้นมา แล้วพอสุดท้ายพอเราเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย เผื่อๆเราก็สามารถทำเป็นอาชีพได้เลย แล้วก็มีเงินเลี้ยงตัวเอง ถ้าทำครบสามอย่างเนี่ย เรารู้ เราพอจะรู้แล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ครบสามอย่างเนี้ย ผมว่าอาชีพช่างภาพก็มีความเป็นไปได้สำหรับทุกคนนะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสามสิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ